สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ episode ที่ 8 ของทริปเยือนหัวหินแล้วนะคะ
หัวหินนะคะทริปสั้นๆ 3 วัน
เป็น episode สุดท้ายค่ะ เราจะมา unbox หรือแกะกล่องให้ชมกันว่า
วันแรกที่เราไปที่สถานได้ นี่ค่ะ 5 ชิ้นนะคะ
เราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ
ก็จะมี
ทั้งของเล่นและ
หลวงปู่หมุนนะคะเป็นเสือเศรษฐีนะคะหมีมา 2ตัวด้วยจาก Cicada Market นะคะ
ของมูเตรูของเราค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับทริปหัวหินนะคะทริปสั้นๆ 3 วัน 3 วัน 2 คืนเนาะ มาดูให้ดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจาก วันแรกที่เราไปที่ Cicada Market เนาะ เราได้ไม่ใช่เรียกว่าเราเนาะคุณจูสนะคะได้ นี่ค่ะ ใส่โมค่ะ มา5ชิ้นนะคะ ก็จะมีนี่ ชื่อว่า หลวงปู่ หมุนนะคะ เป็นเสือเศรษฐีนะคะ คล้ายๆลูกอมนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเสือนะคะ ที่กอดสมบัติไว้นะคะ ก็คือเป็นเสือเศรษฐีเนาะ เป็นทองเหลืองนะคะ เป็นบราส แล้วก็นี่ค่ะ ได้พระพิฆเนศมา2ปางนะคะ ปางนี้เป็นปางที่ องค์ยืนเนี่ยค่ะ เป็นปางที่เหมือนกับอยู่ที่องค์ที่อยู่ที่โอกุระนะคะ หน้าตึก ปาร์คเวนเจอร์นั่นเอง แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเรามีพระพิฆเนศแล้วเราต้องมีหนูนะคะ นี่ก็เลยได้หนูมาคู่หนึ่งนะคะ หนูคู่นี้ก็จะตั้งไว้สำหรับไว้กระซิบเพื่อขอพรนะคะ ขอพรพระพิฆเนศนั่นเอง แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เราออกไปข้างนอกมาเนาะไปเที่ยวก็จริงๆทริปนี้ทั้งหมดทั้งทริปนะคะ ได้ไปเที่ยวจริงๆ1ที่ค่ะ ก็คือที่ วัดห้วยมงคลนะคะ ก็คือไปไหว้หลวงปู่ทวดเนาะหลวงพ่อทวดก็ได้ค่ะ วัดห้วยมงคลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่คุณจูได้มา องค์นี้มีราคาที่ค่าบูชาอยู่ที่40 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่แล้วก็ได้พี่ไข่มาค่ะ บางคนก็จะเรียกว่าตะไคร่ไอ้ไข่เนาะ แต่นี่ค่ะ เป็นองค์ทองแดงนะคะ ในราคา 400 บาทค่ะ ก็คือพี่ไข่เนาะ อันนี้เป็นพี่ไข่ที่วัดห้วยมงคลนะคะ จะจริงๆก็คือพี่ไข่มีที่เดียวเนาะ ที่วัดเจดีย์นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเอามวลสารมานะคะ แล้วก็ได้รถมาจากตลาดโต้รุ่ง3คันนะคะ โต้รุ่ง3คัน 3คันร้อยนะคะ คันละ39 บาท เอามาให้พี่ไข่เล่นค่ะ เป็นรถลานนะคะ ถอยหลัง นี่ อันนี้เหมือนลานไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่ นี่ค่ะ 3คันร้อยนะคะ ก็ถวายพี่ไข่ไปแล้วเมื่อคืนนี้ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้จากทริปนี้นะคะ ลืมนะคะ เพิ่มค่ะ เราได้หมีมา2ตัวด้วยจาก Cicada Market นะคะ ก็คือนี่ น้องหมีตัวละ100 บาทนะคะ อยู่ก่อนถึง ร้านที่ขาย ใส่มูของเรานะคะ ทองเหลือง 5 ชิ้นนี้ อันนี้ชิ้นละ100 บาทนะคะ อันนี้ก็ตัวละ100 บาทค่ะ
เราก็ได้มาประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ก็คือเรารับ หมีไปใหม่อีกแล้วนะคะ จาก Cicada Market
สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ